สวัสดีครับ มาดูลำโพงที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Goojodoq นะครับ ผมเข้าใจว่าตอนแรกอ่านว่า Goojodoq จริงๆ ไม่ใช่นะครับ เขาเป็นยี่ห้อที่มีชื่อเสียงในเรื่องของ stylus แล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับมือถือแท็บเล็ต iPhone iPad อะไรประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างจะเป็นที่รู้จักเลยสัญลักษณ์นี้นะครับสำหรับตัวนี้เป็นสินค้าตัวใหม่ของเขา ซึ่งเขาส่งมาให้ผมทดสอบนะครับ ผมก็ทดสอบแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยโอเค ค่อนข้างดีเลยนะครับ โดยเฉพาะสีสันที่สวยงาม แล้วก็เสียงที่ให้ความกังวานมากนะครับ จริงๆแล้วเขาสามารถแพ็คคู่แบบนี้ได้ทำเป็นสเตอริโอทำให้ surround มากขึ้นนะครับ โดยการซื้อมา สอง ตัว แล้วก็จับเชื่อมบลูทูธทั้งคู่นะครับ ตอนนี้ผมเชื่อม เอ บี สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง ทั้งคู่แล้วนะครับ แล้วเราสามารถที่จะเปิดนะครับ ทีละตัวเพื่อที่จะให้ connect กันได้สำหรับการใช้งานนะครับ ปกติแล้วจะมีปุ่มอยู่ตามนี้ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ สามารถกดค้างเพื่อเปิดได้เลย ตัวทางขวาเป็นตัวใหม่นะครับ อ่าโอเค
Bluetooth mode.
มาแล้ว เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเขาก็จะเชื่อมบลูทูธนะครับ ปกติแล้วตัวแรกจะเป็น master นะ แล้วเราสามารถใช้ปุ่มพวกนี้ได้อยู่แล้วนะครับ ปกติแล้วตัวนี้เป็นไฟกับโหมดนะครับ กดค้างเป็นโหมด
Connected.
อ่าโอเค connect แล้วนะครับ ตอนนี้ตัวทางขวาเชื่อมต่อแล้วนะครับลองสังเกตดูจะเห็นเชื่อมต่ออยู่ตัวล่างนะครับ เอ บี สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง คราวนี้เรามาลองฟังเพลงกันนะครับ ตอนนี้ยังเป็นโมโนอยู่นะ แต่จริงๆโมโนก็กังวานนะครับคำว่าสเตอริโอกับโมโนเนี่ยผมให้คำนิยามว่าตัวเดียวเนี่ยคือโมโน แต่จริงๆเสียงเขากังวานในตัวเองอยู่แล้วนะครับ เราจะมาเปิด Spotify นะครับ เพื่อที่จะฟังเพลงเล็กน้อย
ควรคิดถึงใครคนนั้นที่จากไป ป่านนี้เธอจะเป็น
คราวนี้เรามาเชื่อมตัวที่สอง ซึ่งเป็นตัว slave นะครับ เปิดใช้งานปกตินะครับ กดค้างไว้เพื่อเปิด
Bluetooth mode.
ปกติแล้วเราจะต้องเชื่อมก่อนนะครับ ซึ่งผมมีการเชื่อมต่อไว้เมื่อสักครู่แล้วนะ สองตัวนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ให้คุณกดปุ่มตัวนี้นะครับ เพื่อเชื่อมหรือตัดนะครับ สองครั้งนะ ดับเบิลคลิกนะครับ โอเค เนี่ยครับเชื่อมต่อกันแล้วทั้งคู่นะครับ ถ้าเกิดต้องการจะเปลี่ยนสีไฟคุณก็กดตรงนี้แก๊กหนึ่งสีไฟก็จะเปลี่ยนนะครับ แต่ไม่เปลี่ยนเหมือนกันนะ ถ้ากดทีละตัวก็จะเป็นคนละแบบนะครับ สามารถกดวนไปเพื่อให้เหมือนกันได้นะครับ ตอนนี้เข้าใจว่าเชื่อมกันแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดฟังเพลงกัน
ความห่วงใย
อ้าวยัง เอาใหม่ครับ น่าจะผมไปกดหยุดนะครับ
ที่ส่งถึง
ให้กดปุ่มโหมดนะครับ ปุ่มสามนะ ดับเบิลคลิกโอเค
ยังคงคิดถึงเสมอ ยังคงรักเธอไม่
เก่ารู้ใช่ไหมหรือการเวลาหมุนไปเปลี่ยนใจเธอเป็นอีกดวง เสร็จแล้วขอไปกอดเธอไหม กอดเธอไหม ไม่เคยห่างหาย oh no มันสถิตอยู่ในใจชายคนนี้มันไม่อาจที่ และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี เธอยิ้มและทำท่าทีอย่างที่เราคุ้นเคยฉันยิ่งย้ำและบอกตัวเองไว้ อย่าลืมความยอมทำให้เธอ เป็นทุกอย่างให้เธอ
ถ้าเกิดฟังดูดีๆเนี่ยจะเป็นสเตอริโอเสียงจะ surround นะครับ เสียงซ้ายกับเสียงขวาไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะ บางเครื่องดนตรีเนี่ยจะดังเฉพาะขวา บางเครื่องดนตรีจะดังเฉพาะซ้ายนะครับ ผมจะทดสอบคลิปตัดผมนะครับ ผมชอบทดสอบคลิปนี้เพื่อที่จะดูว่าเสียงซ้ายขวาเป็นยังไงบ้าง
Now, as I begin a clipping.
คุณสามารถทดสอบคลิปนี้กับหูฟังที่บ้านของคุณได้ ทั้งหูฟังแบบ in-ear หรือแบบ EarPod นะครับ หรือจะเป็นลำโพงที่เป็นสเตอริโอแบบนี้นะครับ surround ได้ยิ่งดี คุณทดสอบได้เลย ถ้าเกิดให้เสียงแบบมิติแบบนี้ซ้ายขวาขึ้นบนลงล่างได้แบบนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเค ซึ่ง Goojodoq นี่ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าเขาจะเน้นไปทางเสียง surround เสียงกังวาน เบสเบาๆ แล้วก็เสียงออกกลางออกบนนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เบสหนักนะ ไม่ได้ตุบๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบฟังเพลงแนวนี้ก็ผมก็แนะนำครับ ตัวนี้ผมซื้อมาเองทางขวาเพื่อจะทดสอบและเพื่อใช้งานเองนะครับ รู้สึกชอบนะ ตัวนี้ก็ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามต้องการให้ทดสอบอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิป เดี๋ยวจะรีบมาทดสอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ